สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดีนะครับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับออกพร้อมกันนะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ สิบหก นะครับผม กุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชค เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับผมบารมีนะครับหลวง พ่อรวยพันล้านนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะมาขอเอ่ยคาถานะครับจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดานะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่สนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดานะครับจดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปนะครับอยากจะจุด เสี่ยงโชคนะครับเผื่อมีความโชคดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ แอดมินก็จะมาเอ่ยคาถาให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับได้จดไว้ชมไว้ด้วยกันนะครับก็จะมีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักรวติยสังมหาจักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติ โหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพลังก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับได้ลุ้นได้ชมไปพร้อมกันเราลุ้นได้ชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีนะครับหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอพนมบันดาลนะให้เลขธูปที่จดมานะ เอฟ ซี พี่น้องได้มีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุ